ใครเนี่ย น้องเหรอเนี่ย อีกครั้งที่เขาลือกันเนี่ยนะ ยืนเขียวเป็นพระอินทร์เลยฮะ มึงตัดร้านไหนว่ากระโปรงเนี่ย
ไหว้เช้าท่าทองพี่น้องทุกท่าน และคน คอนวัน กราบไหว้
สาธุ
ถ้าสูง ไม่พอง ต้องขออภัยแฟนยา พึ่งบายหน้าบึง ร้องถึง คนหาให้สุขอุราเรือลาย เรียกชื่อ พี่ไข่ไม่เคิน
ใจดีนะ
พี่ไข่อยู่ไหนนะ
อยู่นู้นนะข้างพระนะ เขาว่าจะจัดงานใหม่
ร้องถึงคนหาให้สุขอุราเรือลาย เรียกชื่อพี่ไข่ ไม่เคินให้ สุขรา นะพ่อมหาจำเริญ มีเงินมาเทิน แทบถึง หยุดนะ
หยุดเลย
มึงจะไปไหน
ทำไม
ละมึงไปไม่ได้หยุดเดียว
รำคาญ
ตื่นมาทุกทีกูเห็นดีแต่เที่ยว แต่งตัวว่าเสียวรึกซึ้ง
มีเหตุผล
กลางคืนทั้งวัน และยันสว่างใครชวนอีกครั้งเป็นไม่ขัด
ชอบค่ะชอบเที่ยว
ออกจากงานวิก ต่ออีกงานวัดเรื่องเที่ยว ถนัดเป็นที่หนึ่ง
แน่นอนอยู่แล้ว
มึงแต่งตัว ก็อยู่ในตา ระวังถูกฆ่าข่มขืน พวกผู้หญิงเขาอาย แต่ผู้ชายเขาอื่นยืนกำดามปืนแข่งปึง
น่าเกลียดพูดจา
ถ้าลิเกเป้าแตก
ทำไม
ออกมาแหวกหน้าต่าง ตากล้องลุกตั้งเป้าตึง
โอ้โห ขนาดนั้นเลยหรือนะ มันก็จริงๆของเขา
อะไรของมึงนักหนาเนี่ยให้ค้าม
มึงจะไปไหน
เอ้า ไอ้ค้าม